โอ้โหพี่น้องดูฮะเฮียป๋องแก เอารถมา รถคันใหม่หรือเปล่านะน้าเล็กไม่คุ้นเลยรู้สึกว่ามัน โอ้โหดู ใหม่เอี่ยมอ่องเลยออกรถใหม่ก็ไม่บอกกัน
เอาลุง
อ้าวสวัสดีเฮียป๋อง
มาอะไรด้อมๆมองๆผมเนี่ย
<laughs> เอ้คุณ ได้รถคันใหม่มาเหรอ
เฮ้ยรถ30,000
เอ้าเหรอ เฮ้ยจริงนะ
เออ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
30,000แค่นั้น
อะไรคุณไปหารถอะไรมาจากไหนเนี่ย แล้วรถไอ อีดำคันเก่าของคุณล่ะ
นี่แหละคันเก่านี่แหละ
ฮะ ไอ้คันเก่าเหรอ เอ้า เฮ้ยคันเก่ามันไม่ได้เลี่ยมขนาดนี้นะ
ไปทำสีมา
เอาเหรอทำสีมา แล้วคุณไปเสริมอะไรซะเยอะแยะทำให้มันดูแปลกหน้าแปลกตาขึ้นเลยอะ
ไม่ได้เสริมอะไรหรอกของเก่าๆเก็บ
อ้าว ไหนทำอะไรไปบ้างเนี่ย
ทำสี แล้วก็ เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ
โอ้โห
แล้วก็ติดสเกิร์ต
มีสเกิร์ตข้างอีก
แล้วนี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เป็นอะไรนะเป็น
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์ข้างหลัง โอ้โหนี่วัยรุ่นเลยเหรอใส่สปอยเลอร์เนี่ย
ก็ของมันมีอยู่
เอาละ
ก็มันเป็นของสีขาวก็เอามาใส่ใส่กันได้ก็เลย
อ๋อมาทำใหม่แต่ก่อนก็คือโล้นๆเนาะ
อาบน้ำเขียนคิ้วทาปากหน่อย รถมันเก่าแล้ว30,000เอง
<laughs> เห็นประกาศขายว่า30,000ไม่เหรอ
ไม่ใช่ประกาศขาย
มีคนขอซื้อ
ก็ซื้อ ขายคืน
ฮะ
ผมถอยคันใหม่มาไง
อ๋อ
ก็จะขายคันนี้จะให้เขาตีเขาบอกให้30,000 30,000กูขับกลับเลย
อ๋อ <laughs> ร้านตีให้คุณ30,000โตโถ ดูดิ
แล้วก็ไม่ได้อะไรก็มาทำสี
อืม
หมดไป22,000
อืม
มาพอทำสีไปแล้วเนี่ยมันไอ้พวกยางพวกเนี้ยมันเสื่อม ก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนหมดเลย
สี่เส้นของแท้ ก็เลยเพิ่มเข้าไปแล้วก็มันมีกลิ่นน้ำมันออกฝั่งนู้น
อืม อืม
ไอ้ยางฝาน้ำมันมันขาดก็สั่งเข้าไป
อืม
ก็หมดไป ยางฝาน้ำมันอีก400กว่าบาท
อืม
ก็ตีก็ทำสี20,000 25,000ทั้งหมดอะ
อืมอืมอืม
นู่นนี่นั่นทุกที่ทุกทิกเนี่ย
น้าเล็กคุยด้วยกันแล้วกันนะเพราะว่า ทำสีทำอะไรไป
ไปประมาณ25,000
อืม
แล้วพอ ออกมาทำช่วงล่าง
อืมช่วงล่างอีก
ประมาณ25,000
โอ้โห50,000แล้ว
ล้อกับไอ้นี่อีก10,000กว่า
อ่า
ล้อกับยาง
60,000ละ
ตั้งศูนย์ส่งล้อด้วย
อืม
แล้วก็ ออกมาเบรกไม่อยู่
เอาอีก
รถไปจอดนาน
อืม
น้ำมันเบรกมันหาย
เอ อ
พอก็หายเราก็เลยบอกเฮ้ยล้างใหม่ทำใหม่เลยเบรก
อืม
อีก 3,200
โอ้ เนียนกริบเลยทีนี้
ทุกอย่าง สภาพใหม่หมดล้อปึ๊กปักทุกอย่างขับนิ่ม
อืม โอ้โห นิ่มเลยใช่ไหม
นิ่มเลย
เนี่ย
ก็เลยเก็บไว้ใช้เอง
เออ
ไม่ขาย
แทนที่เราจะร้านตีให้สัก30,000เนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว
เวฟมอไซค์เวฟ50,000 กว่าเลย
<laughs> มอไซค์ยังแพงกว่าเลยเนี่ยรถของเฮียป๋องคือดูแลดีเนาะก็
ก็รถซื้อมาป้ายแดง
ป้ายแดง
คือซื้อมาพร้อมโรงพยาบาลเปิดเลย
โอ้โหคุณตั้งแต่ปี3940น่ะ
38 39อ่ะผมซื้อต้นปี 39เดือน
39 โห
วันเกิดผมพอดี
39ปีนี้
รถคันแรก
66ก็27ปี
27 28 ปีอ่ะ
อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วันนี้ก็
ไปเสียเวลารุ่นนี้มันจะเหมือนรุ่นโซลูน่า
อืม
แต่ก่อนโตโยต้าจะดังกว่าโซลูน่า
อืม
ไปจองไว้6 เดือนไม่ได้ ก็ มันผัดไปอีกเดือนหนึ่งก็ไม่ได้อีก
ก็เลยไม่เอาเลย
พอครั้งที่3บอก ไปถามมันยังไม่ได้ไม่ได้เอาเงินมัดจำคืนมาเลย
อืม
ก็เลยเอาไม่ให้สักทีให้เสร็จผมออกมาจากร้านมันเข้าฮอนด้าเลย
ได้เลย
ฮอนด้าอีกเดือนหนึ่ง
เออ
แต่ ถ้าเกิดสีนี้อีกเดือนหนึ่งผมอยากได้สีฟ้าอีก 6 เดือน
อืม อื ม อืม
งั้นเอาสีเนี้ย
เออ
อยากใช้รถแล้วเพราะเราขับมอไซค์อยาก10 กิโลอ่ะ
อืมเพราะว่าเราทำงานเนาะ
เรามาทำงานที่กิโล 10แล้วแฟนด้วยแฟนก็เป็นพยาบาลอยู่ตึกอายุหญิงเรา
อืม
มันเหนื่อยมันล้ามันฝนมันอะไร
อืม
โอ้โหลำบาก
ใช่ขึ้นเวรดึกเวรบ่ายโอ้โหกลางค่ำกลางคืนอันตรายด้วย
อันตราย
สมัยนั้นเส้นทางของกิโล10กับโอ้โหมันถือว่าเปลี่ยวมาก
เปลี่ยวมาก เปลี่ยวสุดๆ
โอ้ กลางคืนเนี่ยถือว่าเปลี่ยวมากขนาดกลางวันยังน่ากลัวเลยอะ
โอ้โห
ถนนเลนสวนกันและก็เล็กด้วย
เล็ก
โค้งเยอะแยะเลย
ถนนสองเลนสวนกัน
อ่า อืม
แฟนคนแรก
อืม
ซื้อเป็นรถคันแรก
อืม
แล้วก็ ตอนนั้นมันเท่าไหร่ก็หลายแสนอยู่นะ
อืม แล้วสรุปแล้วว่า รถคันใหม่ที่คุณ ซื้อมาเนี่ย ก็เก็บไว้ใช้
หนูเนี่ยวันนั้นไป
อ่าใช้ทำงาน
หนูทำรังเว้ย
โอ้ <laughs> คุณมาเล่นในของเก่ากันจน
เออเรามัวแต่ใช้คันนี้อยู่
<laughs> เออมาเพลิดเพลินกับคันเก่าของใหม่ซื้อมาให้หนูอยู่นะ
แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ฝุ่นมันเยอะที่บ้านนู้น
เออ อืมหนูสบายใจเลย
เปิดฝากระโปรงโอ้โหกลิ่นฉุนกักเลย
รู้แล้วว่ามีหนูแน่
เปิดปุ๊บ มันก็หลบเข้าไปเว้ย เราไปติดเครื่องออกไอ้สีทอง ลูกชายกัด เนี่ยตัวเท่าแขนเนี่ย
โอ้โหคุณ
แล้วก็มีตัวเล็กๆเล็กๆอีก โอ้โห
<laughs> เออทั้ง
โดดกันจ้องเย่งโยงเย่ง
เออนั่นแหละ
ไอ้นั่นกัดได้3-4 ตัว
อืม แล้วมันไม่กัดสายไฟอ่ะหรือว่าโชคดี
ยังไม่รู้ไง
อ๋อยังไม่รู้
ไอ้รถรุ่นใหม่นะมันมีไอ้นั่นคุมอยู่หมดเลย
เออ
เราไม่ได้เปิดแบบรุ่นพวกนี้รุ่นพวกนี้เปิดไปก็เจอเครื่องเลยไหม
อืม เออเออเออ
ไอ้นั่นมันมีกล่องควบคุมมีฝาพลาสติกอะไรอะไรของมัน
เออ
แต่มันประหยัดคันนี้ประหยัด
อืมอืม
15 ถึง 20 กิโลลิตรได้
คันนี้นะ อืมแล้วก็ยังคือยังใช้ได้ดีอยู่
ใช้ได้ดี
อืม
แล้วนี่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อยางเยิงทำมาใหม่หมดทุกอย่างใหม่หมดนี่เท่ากับรถใหม่แล้ว
อืม ถ้ากับรถใหม่แล้วแล้วคือเหมือนแล้วเราแต่งองค์ทรงเครื่องดูภายนอกภายในดีแล้วเราก็ใช้ไป อีกระยะยาวแล้วก็ระยะไหนที่สมควรตรวจสมควรเปลี่ยนอะไรเราก็รู้ละใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
นี่เท่ากับตั้งต้นใหม่เลย
อืม
นับหนึ่งใหม่
อืมอืมอืม
ไม่เคยทำชุดใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่แต่ว่าเราก็ขับตามสภาพว่างั้นเถอะนะความเร็วไอ้ก็พอเหมาะพอควรอะไรเงี้ย
มันใช้นี่
อืม
10 กิโล
อืม
ใช้วิ่งโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดไปงานไหนมันมีรถอีก
วิ่ง
รถเก๋งอีก2
อืม
คัน
อืมก็
รถ4 ประตู
เอาที่เหมาะสมกับงานว่างั้นเถอะ
เราจะหยิบคันไหนใช้ต้องดูหน้างาน
อืม อืม อืมอืมอืม ถ้ามาทำงานธรรมดาเราก็รถเก๋งคันนี้สบายๆว่างั้นเถอะ
ถ้าเกิดรถเบนซ์ก็เราไม่ได้ขับหรอก
อืม อืม
รถเบนซ์ก็ไม่ต้องมีคนขับ
เออเนี่ย
ซื้อมาไม่เคยขับรถเบนซ์ผมไม่เคยขับ
<laughs> ว่าขับไม่เป็น <laughs> ขับเป็นนะแต่ว่า
เป็น
เราก็ทำหน้าที่ของเราอีกแบบหนึ่ง อืมอืมหัวโขน
หัวโขน เราเล่นตัวไหนตัวเจ้าแล้วก็อีกแบบหนึ่ง
อืม อืมนี่แหละ คนเราขอให้รู้ตัวเองรู้ว่าบทบาทไหนที่สมควรจะใช้นะ
ใช้อะไร
อืม อืมมาทำงานตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเราก็เป็น
เนี่ยจอดตากแดดตากฝนอะไรก็คันนี้ก็
เอ อนั่นแหละ อืมคุณเอารถเบนซ์มาจอดตากแดดเป็นไงโอ้โหเสียของ
โอ้เป็นห่วงเลย ใครจะชนไหมเนาะแล้ววัน
<laughs> เออ เออ อืม
รถมันเยอะอ่ะ
เดี๋ยวไปจอดที่นายพลอีกก็เดือดร้อนกันอีก
รถเบนซ์จอดที่ในพลไม่เป็นไรตำรวจยังไม่กล้าเรียกเลยรถเบนซ์
<laughs> เอ อเออ เออ
ธรรมดา
โอ้วันนี้ก็ได้พามาเยี่ยมชมรถเฮียป๋อง
นี่ คุณจะมาชมรถหรือคุณจะมาเอาความรู้จากผมเนี่ย
เออ ก็ได้หลายอย่างก็บอกมาชมรถก็ได้ความรู้ได้หลักการ
ได้แนวความคิด
ดำเนินชีวิตแนวความคิดอะไรต่างๆเนี่ยคุยกับเฮียป๋องในทุกครั้งเนี่ยถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเฮียป๋องมากๆเลยครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ